ไหนวะ เฮ้ยอาตีก่อนตีก่อน ตายตาย
ห่อไว้ด้วยพี่ห่อไว้ด้วย
ห่อไม่ห่อตำรวจนะตั้งไว้เลยตั้งเลยไม่ต้องห่อ
ห่อไว้เราเอาไปข้างหน้าพี่
ไม่ได้นะกลับไม่ได้นะตอน123
ต้องห่อต้องห่อพี่ห่อ
ไอ้หวังอยู่ไหนไอ้หวัง
พี่ฝากห่อตลอดหน่อยดิเดี๋ยวผมไปตั้งด้านหน้าให้
นี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่มีถุง
ใครอุ้มลูกวัวไอ้สัตว์
เหี้ย
อย่า
ใครอุ้มลูกวัวตาย
732
รวมคนนี้ไม่ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วรวมคนเลย
แล้วบอกแล้วบอกแล้วเรียบร้อย
เรื่อยๆอ่ะลุง
เอาลุงเลยเหรอ
732
มึงอย่าหนีนะไอเด็กเหี้ยเด็กเป็ด
732
อาหารเอาป่ะอาหารเอาไหม
ไม่เอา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 
เฮ้ยกูสัญญาเลยนะถ้าพวกเหี้ยนี้ไม่อาวุธหายหมดมึงอย่ากลับนะไอ้สัตว์
เออ
ได้ครับลุงได้ครับ
ขอสบู่ก่อนตอนเนี้ย
เรียกอะไรครับสบู่
เอาแม่งจริง
เรียกอะไรครับลุงเรียกอะไรครับ
เอาแม่งจริง
มีตอนดีนะบอกอีก
อินปอร์ตไม่ซ้อมเน้นในเมือง
เรียกอะไร
โอเค
ไอ้เหี้ยนี่ก็ตัดหางไอ้เหี้ยจุกออก
ไอ้แก๊งเทาแก๊งเทาแก๊งเทา
เรื่องที่ไหนเจ็บ
ครับผม
ไอ้แก๊งเทามึงฟังหัวหน้ามึงไว้นะเดี๋ยวกูจะบอกหัวหน้ามึงไว้ว่ารวมที่ไหนไอ้แก๊งน้ำเงินไอ้SP เนี่ยฟังหัวหน้ามึงไว้นะมึงก็หัวหน้าปะเนี่ย ไม่มึงหัวหน้าปะเนี่ย
ไอ้ที่มันไม่อยู่ฝั่งเราอ่ะ มันมีแก๊งนะ
แต่เมื่อกี้เห็นสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะที่เราเล่นหน้าเลเบลอ่ะไม่ชุบกันเลยนะไม่ชุบพวกสีเดียวกันเลยนะ ใช่หรอไม่มีอะไรชุบกันเลยหรอ
มีใครมีน้ำส้มไหมขอน้ำส้มหน่อยครับ น้ำส้มหน่อยแก้วนึงน้ำส้มหน่อยแก้วนึง
เฮ้ยแจ็คไอ้แจ็คแจ็คแจ็ค
แจ็คออกไปแล้วเปล่าลุง
ออกไปไหนอ่ะ
เฮียไอ้สัตว์
มีคนฝาก
โหลครับลุงมีโทรศัพท์ยัง
มีน้ำส้มอีกไหมน้ำส้มมีไหมอ่ะ
มีคนฝากบอกไอ้แจ็คอะว่า FC นะคะ
ขอหน่อย
แฟน JK มานานแล้วถ้าคุณแม็กมาเห็นข้อความฝากบอกแจ็คกับตีด้วยนะคะว่าคิดถึงเขาบอกมาเงี้ย
แล้วตีเกี่ยวอะไรได้เดี๋ยวแล้วตีเกี่ยวอะไร
ไม่รู้
แล้วตีเกี่ยวอะไรพูดถึงแจ็คมาตั้งนานตีเกี่ยวอะไรก่อนเนี่ย อ่ะอับดุลเกี่ยวอะไรเนี่ย
เอาอะไรน้อง
ไม่กูหา
เชียงรายเอาจ้า
เมื่อวานนี้กูให้คนหารองเท้าให้แล้วกูไปย้อนดูไง
เป็นเฮียกลัวอะไรอ่ะ150,000แหละหากระจอกหาไม่ได้
สรุปตามยังสรุปตามยังฮะจัดยัง จัดหรือยังจอแดนอ่ะฮัลโหล
กำลังหาอยู่อ่ะ
เอง
จอแดนเหรอ
เดียวเดียวเดียว
มี
ถ้ามีจะได้ไปขโมยสัตว์ กูจะได้ไม่ต้องซื้อไอ้เหี้ย
ว่าแต่ลุงนี่ลุงเพิ่งมาตอน4 ทุ่มแล้วลุงเหินที่เท่ากับว่าลุงไม่ได้อะไรเลยนะ
อะไรนะ
ลุงเนี่ยลุงเพิ่งมาตอน4 ทุ่มใช่ไหมแล้วเนี่ยลุง
ได้ทำเยอะ ได้ทำเยอะ
อ๋อนึกว่าเข้ามาปุ๊บเป็นแหนม
ตอนแรกอะเข้ามาปุ๊บเป็นแหนมเลยไอ้สัตว์แล้วกูก็โดนช่วยออกไปได้ไอ้เหี้ย
ไอ้คอพวกแม่
เจ๊ไปไหนวะไอเจ๊ไปรับไอจุกเหรอไอจุกไอใครรับง่ะ
แม่งโคตรเยอะอะ
เจ๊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 
เอาแล้วใครรับพี่อ่ะ
พี่เจน่าจะมาพี่เจน่าจะมา
นี่ส่ง
เนี่ยพี่เจ๊กอะ
เนี่ยเบอร์
ไอ้แจ็คกี้แจ็คกี้
แจ็คกี้แจ็คกี้ได้มา
ผมหา Dior Nike X Dior อยู่ครับ แต่ว่าราคาตอนนี้ผมได้ประมาณ180,000มือสองแต่ว่าผมไม่อยากได้มือสองผมอยากได้มือหนึ่งที่ราคาที่แม่งไม่ใช่300,000อะประมาณ240,000 250,000 230,000อะไรประมาณเนี้ยถ้าราคาแบบเนี้ยผมรับได้ครับ หายหน่อยเด
ฮัลโหลเอาอะไรเป้าเอาอะไรเป้ามีตะบูพี่หมีพี่หมี
เอา low ครับเอา low เอา low เอา low ไม่เอา high เอา low เอา low ไม่คือเขาบอกว่าถ้าผมมา pre อ่ะเขาจะให้ราคา240,000ถ้า pre อ่ะนะ
พี่เล็บเปล่าอะไรพี่เล็บ
แต่ว่า pre มันรอ10-20 วัน
ไม่ฝาก
อยากได้มือหนึ่ง
ต่างมึง1 นาทีอะจุกไอ้เหี้ยและสามเนี่ย
ใส่ไซส์8.5ครับกับไซส์9 8.5กับ9ใส่ได้สองไซส์แลกกับ R35 แต่พ่อมึงเหอะไอ้เหี้ยมึงเอา200,000มาแลกกับ10 ล้านหน่อยสัตว์12 ล้านเนี่ยนะประมาณ250,000ครับ แต่ถ้าหาไม่ได้ผมก็น่าจะหา300,000แล้ว ไม่แน่ก็จะเอาแสน200,000ไม่น่าไม่แน่ก็เอา200,000ครับมือสองไอ้ยมือหนึ่ง
ไปเอาอาหารครับเรียกอะไรครับ
200,000ก็มือสองไงประมาณเนี้ยมาดูก่อนยังไม่รีบครับ ไม่รีบหาค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเพิ่งซื้อมาเองตอนนี้มีอยู่กี่คู่วะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่ครับ ตอนนี้มีอยู่หกคู่ ซื้อมาหกคู่ เข้า2 วันซื้อหกคู่ละ
ไม่มี
เอาอะไรครับเอาอะไร
โอ้สบู่กับอาหารพี่
สบู่เล็กอะไรครับ
718ครับ
ขอโทรศัพท์
คู่หนึ่งเหรอคู่หนึ่งซื้อ Off-White มา8-7 หมื่นแล้วก็ไอ้รุ่นอะไรวะ Travis Scott อะไอ้รุ่นที่เขาฮิตฮิตสีลายลายอะสีผสมอะมัน70,000มั้งแล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้อะ20,000 30,000เนี่ยแหละจำไม่ได้ละมันสวยดี
462
เฮ้ยชื่อคุณทุนชื่อ
ของหายปะ
คุณมาอีก
ของหายปะ
น้องกูมาอีกคนแล้วเล็บเล็บ
แบงค์ของหายปะไม่หายใช่ปะ
ไม่หาพี่
มีอาหารปะขออาหารหน่อยดิ
ผมหายครับผมหาย
เฮ้ยใครมีอาหารบ้างขออาหารหน่อย
ลุงเรียก
640 640
อาหารไหมคะมีใครเอาอาหารไหม
ครับ
มันเอาประชามันเหมือนเอาประชาชนมาด้วยเปล่าวะไอ้เหี้ยมัน
ไม่ใช่ครับลุง
ใช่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 
โคตรเยอะอ่ะ
เหรอ
เยอะอ่ะพวกมันอ่ะ
น้อง
ไอคนที่ไม่ใส่ชุดแก๊งหน้าเป็นประชาชน
เหรอ
รู้แล้วน้อง
โหลน้องเอ้ย
ประชาชนมามั่วจัดเลย
เดี๋ยวให้มันวัดเอาว่าพวกมันกับพวกเราอ่ะใครเยอะกว่ากันไอสัตว์แค่นั้นแหละ
ครับ
โหลน้อง
เฮ้ยไปเรียกไอ้แก๊งนั่นมาด้วยดิไอ้เหี้ยไอ้แก๊งเหี้ยอะไรวะที่มันบอกกันมา
เอารถนี้รถพี่ชายเหรอ
ไอ้
ลุงอีวีเหรอ
พี่
ไม่รู้อ่ะ
ลุงมีรถไอ้นี่สักคันไม่ใช้ป่ะผมทางอับอาหรับ
ซีโร่น้องซีโร่
มีแต่กูจำไม่ได้ว่ารถรุ่นอะไรเดี๋ยวต้องดูกุญแจ
ลดราคาขึ้นนะ
หิวอยู่น้ำขอน้ำหน่อยน้อง
ซีโร่
ตี
ต่อให้มีขอโทรศัพท์ด้วย
ลืมไปเลยเนี่ย
ตีลุงมีข้อความส่งสารมาบอกด้วย
เออ
ใช่เหรอ
แป๊บนึง
ใช่
อ่านก่อน
โทรศัพท์ด้วยใช่ไหมพี่251
วิจีวิจี
โอเคได้ละขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อย
เนื้อไม่มีเลยพี่
เออมันมีอยู่ในมันมีอยู่ในนี้เต๋มันมีอยู่ในที่สแปมของกูอ่ะที่กูไม่ค่อยได้อ่านใช่ป่ะมีผู้หญิงทักมาว่า FC นะคะแฟน JK มานานแล้วถ้าคุณแม็กมาเห็นข้อความฝากบอกแจ็คกับตีด้วยนะคะว่าคิดถึงถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปในเฟซให้ดู
ฮะ
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวส่ง
เดี๋ยวเชื่อ
โอเคเชื่อนะ
ครับมีใครยังไม่มีโทรศัพท์อะครับ
ใคร
ไม่รู้จะรู้ไหมล่ะว่าใครอ่ะ
ต้องมีชื่อเฟซดิมันต้องมีชื่อเฟซดิ
มีไม่เดี๋ยวก็ส่งข้อความให้ดูไงจะดูปะล่ะเดี๋ยวส่งไปให้ดูเลยจะดูไหม
เลยจะได้ทะเลาะกับเมียส่งไปเลย
จะดูไหมเดี๋ยวส่งให้ดูเดี๋ยวส่งให้นะเดี๋ยวส่งให้นะ
ไม่เอา
ส่งไปเลย
เอาหรือไม่เอา
คนไหนยังไม่ได้โทรศัพท์
FC แหละไม่เอา
กระเป๋าเลขอะไรครับ
732ครับ732